คนรอบข้างเหรอคะก็ยังสูบอยู่เหมือนเดิมตลอดพูดไปอย่างนั้นก็เท่านั้นแหละค่ะ ไม่สูบค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดจะสูบเลยค่ะคนรอบข้างเหรอคะเยอะมากเลยค่ะทั้งจากคนที่บ้านนะคะซึ่งเราเนี่ยมีเห็นการสูบบุหรี่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะก็ยังเห็นคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆนะคะมีการจับกลุ่มมาสูบบุหรี่กันให้เห็นตลอดเลยค่ะโดยส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นของบุหรี่อยู่แล้วค่ะแต่เราเองก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปบอกเขาบ่อยๆค่ะเพราะพอบอกไปบ่อยๆก็เหมือนกับการที่เราไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะแต่ว่ากับเพื่อนๆนะคะก็มีการตักเตือนอยู่บ่อยครั้งค่ะก็เหมือนเดิมละค่ะสูบเหมือนเดิมก็ยังสูบอยู่เหมือนเดิมตลอดพูดไปอย่างนั้นก็เท่านั้นแหละค่ะ จะช่วยยังไงได้บ้างเหรอคะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆนะคะที่ใครสักคนหนึ่งจะเดินเข้าไปบอกเขาว่าหยุดสูบบุหรี่เถอะมันไม่ดีมันไม่ดีต่อสุขภาพมันไม่สามารถทำได้แน่ๆค่ะทำไม่ได้แน่ๆค่ะ แต่สังคมจะสามารถน่าอยู่ขึ้นได้หากมีการช่วยเหลือทั้งภาครัฐทั้งครอบครัวทั้งสื่อต่างๆหรืออาจจะมีการพูดคุยเปิดใจกับคนรอบๆข้างของเราในที่นี้นะคะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงขึ้นในทันทีแต่มันสามารถดีขึ้นได้ในอนาคตแน่นอนค่ะในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะคะหนูคิดว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่ไม่ได้เท่เลยค่ะถ้าเลือกได้เราคงไม่อยากให้คนที่เรารักหรือคนข้างๆเราไปสูบบุหรี่หรอกค่ะเงินที่นำไปซื้อบุหรี่ในแต่ละเดือนนะคะเราสามารถนำไปประโยชน์ได้อีกตั้งหลายอย่างค่ะเพราะฉะนั้นอย่าคิดที่จะลองสูบเลยค่ะหรือคนที่กำลังสูบนะคะก็ควรที่จะลดละเลิกเถอะค่ะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงขึ้นในทันทีแต่หนูเชื่อว่าสักวันมันต้องดีขึ้นได้แน่ๆค่ะไม่ใช่ทำแค่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการทำเพื่อคนที่คุณรักด้วยค่ะ